หวานสวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาสนุกเก็บข่าวกันต่อนะคะ กับทาง Sohu Entertainment ค่ะ ก็มีข่าวขึ้นฟีดนะคะ มีคำถามว่าเมิ่งจื่ออี้นั้นเธอสวยจริงหรือเปล่านะคะ แหมสำหรับแอดวานเองเธอสวยมากๆเลยล่ะค่ะ แต่ว่าในเมื่อมีประเด็นข่าวขึ้นมานะคะ จาก ไอ จี Blogger นะคะเฟยเซียง Entertainment ค่ะ เขียนไว้เมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ จั่วหัวแบบนี้ก็สร้างความสงสัยให้ผู้คนค่ะ ก็มีคนเข้าไปอ่านหลายร้านเลยนะคะ หลายล้าน account กันเลยทีเดียว เรามาดูกันดีกว่านะคะ ว่าทางเฟยเซียง Entertainment เขียนประเด็นนี้ว่าอย่างไร เขาบอกว่าแฟนๆทั้งหลายเนี่ยมีใครเข้าใจบ้างไหม ทุกครั้งที่เห็นรูปนะคะของเมิ่งจื่ออี้ ฉันก็อดไม่ได้ที่จะกรีดร้องในใจว่า นี่เธอสวยจริงหรือ เธอคือแบบอย่างของความงามของมนุษย์ที่งดงามจนแทบลืมหายใจ เริ่มจากใบหน้าของเธอกันก่อน สวยงามราวกับถูกปั้นแต่งโดยพระเจ้า คิ้วและดวงตาโค้ง รับเล่ากับดวงดาวและท้องทะเลเวลายิ้ม ดวงตาของเธอดูเปล่งประกายจนอดใจไม่ไหวที่จะหลงไหล จมูกโด่งและเรียวเล็กของเธอ เสริมมิติให้กับใบหน้า ริมฝีปากของเธอไม่หนาหรือบางเกินไป กำลังดียกขึ้นเล็กน้อย เผยเสน่ห์เย้ายวนใจ ไม่ว่าจะเป็นลุคหรูหราในละครย้อนยุค หรือชุดแฟชั่นในละครสมัยใหม่ เธอก็ทำได้อย่างลงตัวถูกรูปลักษณ์เล่ากับนางฟ้าที่ก้าวออกมาจากภาพวาด ยกตัวอย่างรูปลักษณ์ของเธอในละครย้อนยุคเรื่องหนึ่ง เธอสวมชุดโบราณอันงดงามและก็เครื่องประดับผมอันประณีต เปล่งประกายออร่าอันสูงส่งและสง่างาม ยืนอยู่ตรงนั้น เอียงศีรษะเล็กน้อย ดวงตาของเธอราวกับขโมยจิตวิญญาณ เมื่อเห็นเช่นนั้น ฉันก็หลงไหลในทันทีอุทานในใจว่าช่างงดงาม ราวกับสวงสวรรค์ ราวกับโลกทั้งใบสว่างไสวขึ้น เพราะความงามของเธอ และยังมีภาพถ่ายจากงานต่างๆของเธอ ซึ่งก็งดงามไม่แพ้กัน ชุดเดรสยาวสง่า ช่วยขับเน้นรูปร่างอันสง่างามของเธอ ก้าวเดินบนพรมแดง รอยยิ้มสดใสดุจดอกไม้ไฟ ที่เบ่งบานบนท้องฟ้ายามค่ำคืนส่องประกายและน่าหลงไหล บุคลิกของเธอช่างน่าทึ่ง ราวกับว่างานทั้งหมดกลายเป็นรันเวย์ส่วนตัวของเธอ ยิ่งไปกว่านั้น ความงามของเมิ่งจื่ออี้นั้นไม่ได้อยู่ที่รูปลักษณ์ภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่อุปนิสัยของเธอนั้นยังโดดเด่น เธอมีบุคลิกที่มั่นใจแล้วก็เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ สามารถรับมือกับทุกสถานการณ์ได้อย่างสบายๆ เสน่ห์ที่เปล่งประกายออกมาจากภายในทำให้เธอนั้นยิ่งน่าหลงไหล ดังคำกล่าวที่ว่าอุปนิสัยของเธอ งดงามดุจดอกกล้วยไม้ พรสวรรค์ของเธอนั้นหอมหวนดุจนางฟ้า ถึงแม้ว่าเมิ่งจื่ออี้นั้นอาจไม่ได้มีความสามารถถึงขั้นนั้น แต่อุปนิสัยของเธอถือว่าเป็นจุดเด่นที่สำคัญอย่างหนึ่ง ฉันจำได้ว่าครั้งหนึ่ง เธอเคยแชร์ภาพถ่ายชีวิตประจำวันของเธอ ลงโซเชียลมีเดีย ในภาพเธอสวมเสื้อผ้าเรียบง่ายและดูไม่แต่งหน้า แต่เธอก็ยังคงงดงามจนน่าทึ่ง ความงามที่เป็นธรรมชาติ และเป็นธรรมชาติมากๆนี้ก็เปรียบเสมือนสายลมที่พัดผ่านหัวใจของผู้คน โดยไม่ต้องโพสท่าหรือแต่งหน้าจัด เธอกลับเผยให้เห็นตัวตนที่แท้จริงที่สุด ความงามแบบนี้ก็ยิ่งซาบซึ้งแล้วก็น่าจดจำยิ่งขึ้น เมิ่งจื่ออี้นั้นเปรียบเสมือนดวงดาวที่เปล่งประกาย เปล่งประกายด้วยแสงอันเป็นเอกลักษณ์ในวงการบันเทิง รูปลักษณ์และอุปนิสัยของเธอทำให้เธอเป็นดั่งเทพธิดาในใจของผู้คนมากมาย ทุกครั้งที่ได้เห็นภาพสวยๆของเธอ ฉันรู้สึกราวกับได้สัมผัสประสบการณ์อันน่าตื่นตะลึงในความงามของเธอ สมาชิกในครอบครัวภาพสวยๆของเมิ่งจื่ออี้ ภาพไหนที่โดนใจคุณที่สุด มาร่วมแบ่งปันช่วงเวลาอันแสนอบอุ่นใจของคุณกัน มาดื่มด่ำกับความงามของเธอ และสัมผัสเสน่ห์ของดอกไม้แห่งความมั่งคั่ง ในใต้หล้านี้กันเถอะนะคะ ก็จบบทความข่าวก็ดูว่า ดูว่าบล็อกเกอร์จะมีความเพ้อเพ้อนะเพื่อนๆ อืม เพราะฉะนั้นเห็นไหมอืม ข้อความแบบนี้จั่วหัวแบบนี้นะคะ เพื่อนๆคงจะได้ไอเดียว่าทำยังไงถึงจะทำให้งานเขียนเนี่ยเป็นที่น่าสนใจแล้วก็มีคนเข้ามาอ่านเยอะๆนะคะ ก็แน่นอนเนาะไม่มีใครปฏิเสธนะคะว่าคุณเมิ่งจื่ออี้ของพวกเราเธอไม่สวยเป็นไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเธอสวยมากเลย สวยจนกระทั่งตอนที่เล่นละครมาช่วงแรกๆก็ต้องถามกันเลยทีเดียวว่าสวยขนาดนี้ให้เธอเล่นเป็นแบบนางรองมาตั้งหลายเรื่องได้อย่างไรนะคะ จริงๆแล้วเธอควรจะเป็นนางเอกมาตั้งนานแล้วค่ะ แต่ก็เป็นธรรมดาของเวทีที่จีนเนาะก็ต้องให้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาเรื่อยๆก่อนนะคะ ดีละจะได้มีทักษะการแสดงที่แน่นๆแข็งๆนะคะ นี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะ ท่านใดชอบคุณเมิ่งจื่ออี้อยู่บ้างเอ่ยนะคะ คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ช่องคอมเมนต์เลยค่ะ หวานลาไปก่อนนะ มีความสุขกันมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ